สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมฤทธิ์เทวดานะครับกับช่อง Rittewada Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเหตุการณ์นะครับในการชกกับยอดเหล็กเพชร อ.แสงทวีนะครับก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเราชกกันมาถึงสามไฟต์นะครับสามไฟต์แต่ว่าเป็นสามไฟต์ที่ ชกที่เวทีภูธรนะครับแล้วก็โอ้โหแต่ละไฟต์นี้เดิมพันกันเยอะมากนะครับแล้วก็โอ้โหเรียกว่า เป็นนักชกอีกคนนึงนะที่ทำผมให้ผมนี่ เจ็บมากๆนะในในในการชกกับเขานะครับแทบแบบเรียกว่าเดินไม่ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปเล่าเหตุการณ์ใน ไฟต์แรกเลย ครับสำหรับไฟต์แรกนะที่เจอกันนะครับก็เป็นการชกกันที่เวทีมวยเพชรเกษมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ โอ้โหผมต้องยอมรับเลยจริงๆเลยว่าไฟต์แรกที่เจอกันเนี่ยผมกระดูกไม่ถึงพี่เขานะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะผมเพิ่งออกจากกรุงเทพใหม่ๆเพราะว่าที่ออกมาจากกรุงเทพเพราะว่าเอ่อคุมน้ำหนักไม่ไหวนะครับหรือว่าช่วงช่วงนั้นโตเร็วมากนะช่วงเด็กๆนะครับก็ออกมาเดินสายภูธร ออกมาเดินเดินสายภูธรนี่เดินสายไปเดินมาแล้วก็เขาก็มาประกบนะครับได้เจอกันกับยอดเหล็กเพชรนะเจอกับพี่เขาแต่ว่าเจอกันเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้ช่วงนั้นเนี่ยเขาต่อยพวกเหล็กกล้าต่อยอะไรโอ้โหต่อยผ่านมวยดีๆมาเยอะนะฮะ ก็ประกบกัน ก็โอ้แน่นอนครับไฟแรกกระดูกไม่ถึงโดนเตะขาครับโอ้โห แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นไฟที่เจ็บหนักที่สุดในการชกมวยของผมแล้วแหละเป็นไฟเดียวนี่แหละที่เจ็บแบบว่าเจ็บแบบว่าเจ็บหนักนะฮะ ก็โดนเตะขา ในเกมการชกก็โดนเตะขาโดนโอ้โหเจ็บมากครับแล้วก็นั่งเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำนี่นั่งนั่งนั่งยองๆไม่ได้เลยนะ <laughs> ต้องเหยียดขานั่งนะฮะแล้วก็เป็นผลการชกก็เป็นฝ่ายแพ้น็อกไปในยกที่สี่ครับในไฟแรกที่เจอกันครับแล้วก็มาไฟที่สองที่จะเจอกันโอ้โห ก่อนหน้านั้นนี่เรียกได้ว่าแพ้มาแล้วทีนี้ก็มาเดินสายภูธรต่อนะครับแล้วก็ต่อยต่อยต่อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์สร้างกระดูกเรียกว่าสร้างกระดูกมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ก็โคจรมาเจอกันอีกครั้งทีนี้มีการท้าเดิมพันกันแล้วก็มีเข็มขัดแชมป์ด้วยเพราะว่า โปรโมเตอร์เขาก็เห็นนะเขาก็มองว่าน่าจะแบบว่าเจอกันได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าผมก็ ต่อยมาหลายคนแล้วแล้วกระดูกนี้กระดูกกระเดี่ยวเริ่มเริ่มได้แล้วครับเพราะว่า แบบว่าสมมติว่าเราเจอกับมวยที่แบบเก่งๆเก่าๆหน่อยทีนี้เราต่อยเขาเราก็จะได้ประสบการณ์ได้กระดูกมาเพิ่มนะ ครับทีนี้ก็โคจรมาเจอกันไฟที่สามแล้วครับมีการเดิมพันกันโอ้โหเกือบห้าแสนได้นะไฟนั้นนะครับแล้วก็มี มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันด้วยนะครับแต่ว่าต่อยกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะฮะเป็นบ้านของยอดเหล็กเพชรนะครับต่อยที่บ้านพี่เขานะ ก็ไฟนั้นเกมการชกนี่โอ้โหเรียกเรียกได้ว่าตื่นเต้นเร้าใจนะเสียงเชียร์แบบว่าดังมาก ต่อยกันแต่ละทีเฮ้เฮ้โอ้โหแบบว่าเร้าใจมากฮะในไฟนั้นนะ แล้วก็ผลการชกก็คือเสมอกันนะครับแต่ว่าโอ้โห แต่ไม่ได้อยากจะมองแบบเข้าข้างตัวเองนะแต่ว่าผมมองว่าผมชนะจริงๆในในไฟที่สองนะครับ แต่เขาก็คงมองว่าเขาชนะครับต่างฝ่ายต่างมองว่าตัวเองชนะก็แน่นอนมันก็เกิดไฟที่สามทีนี้ ไฟที่สามครับทีนี้มาชกที่บ้านผมบ้างนะครับก็ชกที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ก็ไฟที่สามก็มีแชมป์เข็มขัดเดิมพันอีก เหมือนเหมือนเดิมเพราะว่าไฟที่แล้วเสมอกันมานะครับไฟนี้ก็มาชิงแชมป์กัน เส้นเดิมแล้วก็มีเดิมพันอีก อ่าเดิมพันนี่ไปกลับกันที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับในไฟที่สองเออในไฟที่สาม ก็เป็นเป็นผมเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับในไฟที่สามครับก็ คว้าเดิมพันแล้วก็เข็มขัดแชมป์มาโอ้ สนุกไฟสองไฟสามนี่โอ้สนุกตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็จะมาสรุปทั้งสามไฟเลยแล้วกันครับก็ไฟแรกเจอกันที่ เวทีมวยเพชรเกษมจังหวัดสุรินทร์ก็ผลการชกก็แพ้น็อกไปในไฟไฟแรกนะฮะไฟสองชกกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะก็เสมอกันไปส่วนไฟที่สามก็ผมเป็นฝ่ายผมชกกันที่จังหวัดสุรินทร์เป็นผมที่เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับก็สรุปคือสามไฟสามแบบครบรสเลยสถิติสวยหรูเลยนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกัน อี พี หน้าครับสำหรับคลิปหน้านี่มี เป็นไฟที่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงให้ฟังอาจจะเป็นแสงมณีซุปเปอร์เล็กหรือว่าเป็นเมืองไทยนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าตอนเด็กๆเราเคยชกกันมาก่อนนะครับตอนเด็กๆนะฮะก็เจอกัน อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ